สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาทำกะหล่ำผัดน้ำปลากันนะกะหล่ำควรที่จะเลือกที่ลูกกวงๆเบาๆนะการฉีกนะครับ เราฉีกแผ่นใหญ่ๆเลยนะครับ และนี่เป็นกุ้งแห้งนะครับ ผมแช่ไว้ก่อนนะครับ ล้างความเค็มออกนะครับ ขั้นตอนการผัดนะครับ เราใส่น้ำมันไปเยอะๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไฟกลางๆนะครับ น้ำมันเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราใส่กระเทียมไปนะครับ ใส่กุ้งแห้งไปนะ ที่เราใส่น้ำมันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเราจะทอดพวกนี้แล้วเราจะทอดกระหล่ำด้วยนะครับ กุ้งเริ่มกรอบแล้วนะครับ เราตักไว้ส่วนหนึ่งไว้ราดหน้านะครับ หลังจากนั้นเราใส่ผักเลยนะครับ แล้วเราพลิกผักให้สลดนะครับ เราผัดไฟกลางไปประมาณ 4 นาทีกว่าๆแล้วนะครับ ตอนนี้ผักสลดแล้วนะครับ ทีนี้เรารินน้ำมันออกนะครับ เพราะว่าตอนแรกเราใส่ไปเยอะนะครับ เพื่อที่จะทอดอันนี้นะครับ เราต้องรินน้ำมันออกให้หมดนะครับ ตอนนี้ผมได้รินน้ำมันออกแล้วนะครับ ทีนี้เราใช้ไฟแรงเลยนะครับ ใส่น้ำปลารอบๆนะครับ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งให้น้ำปลาเขาไหม้นะครับ โอเค หอมเลยครับ ใส่น้ำตาลตามความชอบนะครับ เติมน้ำลงไปนะครับ ปิดไฟได้ ตักใส่จานใหญ่เลยนะครับ โรยด้วยกุ้งแห้งที่เราทอดไว้ โรยด้วยกระเทียมเจียวสำเร็จรูป จริงๆแล้วเป็นอาหารที่ทำง่ายนะครับ ถ้าเราทำฝีมือเราก็อร่อยอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราไปนั่งทานร้านอาหารนะ ราคาเขาจะสูงนะครับ ซึ่งต้นทุนต่ำนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ